Welcome to my home. วันนี้ขออนุญาตใส่แว่นถ่ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับ ไม่ได้อะไรมากหรอกพอดี ตอนนี้งบประมาณเรามีเพิ่งจะได้สปอนเซอร์มา ซื้อไฟมาใหม่ เรื่องของเรื่องคือแสบตามาก เอาละครับวันนี้พี่จะทำ snack โปรดของหลายๆคนนะครับ นั่นก็คือ Potato Chips แตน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 อันนี้ต้องเก็บให้ดีนะครับ อย่าให้หาย เราไม่อยากจะให้ชิปหายนะครับผมแตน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 มุกเก่า potato chip เนี่ยหลายๆคนก็ชอบนะพี่ว่าแบบดูหนังนั่งอยู่ที่บ้านไม่มีอะไรทำก็ล้วงกินเล่นนะครับผมเพียงแต่ว่าน้องๆรู้หรือเปล่า แคลอรี่แม่งโคตรสูงเลย ดูอย่างถุงนี้ ถุงนี้ หนึ่งร้อย กรัมนะครับให้พลังงาน ห้าร้อย กิโลแคลอรี่นะครับแล้วถุงนี้น้ำหนัก
Oh, Jesus.
หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมหมายความว่าถุงนี้ถุงเดียวเนี่ยให้พลังงาน เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่พอมอต่อครับผม กินกันสองถุงก็เรียกว่าไม่ต้องแดกเหี้ยอะไรแล้วสำหรับวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะสอนวิธีการทำ potato chip แบบ clean และที่สำคัญไม่ต้องใช้เตาอบด้วยใช้เต้นเต้นเต้น ไมโครเวฟ เอาละง่ายๆเลย สิ่งที่ต้องการนะครับคือมันฝรั่งครับ เอาไปล้างครับ นี่คือพี่สุพัฒน์นะครับ เป็นซุปเปอร์แม่บ้านของเรา อพอแล้วครับพี่ <laughs> พอแล้วครับพี่ <laughs> พี่สุพัฒน์เล่นมุกครับพี่สุพัฒน์เป็นคนตลก ถ้าเกิดว่ามีที่สไลด์ก็ใช้ที่สไลด์หรือมีที่ขูดชีสก็ใช้ที่ขูดชีสแต่ว่าเราจะไม่มีหาเลยเมื่อกี้พยายามซื้อแล้วแพงครับ พี่ก็จะใช้มีดนี่แหละ ตรงนี้ต้องใช้ skill ในการแล่หน่อย ยิ่งบางเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับจำเอาไว้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ ยากชิบหายเลย มาดูความความตินความติน ยากมาก เชื่อพี่ครับ ซื้อแดกดีสุดครับ
ห่อละห้าบาทเอง
สมัยนี้เวลาเราซื้อ potato chip นี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราซื้อ potato chip หรือเราซื้ออากาศนะครับ เปิดมาถุงเบ้อเร่อเลย ข้างในแม่งไม่มีเลย ใส่มาน้อยมากถุงละห้าบาทใช่ไหม แต่ว่า ได้คุณค่าทางโภชนาการเท่านี้หรือเปล่า ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วมันฝรั่งเนี่ยหลายคนกลัวนะครับ กลัวมันเป็นแป้งเป็นอะไรอย่างนี้ มันเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่ดีมากสำหรับพวกลดน้ำหนักนี่เขาก็จะกินกัน เนี่ยเราอยากให้มันบางที่สุด บางถึงขั้นที่แบบว่าแทบจะมองทะลุได้เลยนึกออกไหมเอามาแช่น้ำเย็นนะครับ ใส่น้ำแข็งเข้าไปเลย เขาบอกว่ามันจะเป็นการล้างเอาตัวความ starch ของมันออกมานะครับ ไม่ต้องถามคุณนะครับแปลว่าอะไร พี่ก็ไปพยายามศึกษามาจากทางอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่ง บางเจ้าก็จะล้าง บางเจ้าไม่ล้าง พี่ว่ามันดูเท่ดีเรามาล้างดีกว่า หลังจากแห้งแล้วเราก็พี่จะขอใส่น้ำมันแค่นิดเดียวนะครับ ถ้าเป็นสเปรย์น้ำมันพวกนี้เขาจะนับเป็นศูนย์แคลอรี่เลยนะครับ แต่ว่าต้องสเปรย์เพียงแค่ หนึ่งจุดสาม วินาที เย็ดแม่ หนึ่งจุดสาม วินาทีมันจะสเปรย์ไงวะ อันนี้น่าจะมีหนึ่งวินาที นะครับ แล้วก็ วางด้านนี้ เฮ้ย ลืมปรุงแต่งรส
ลืมแต่งหลายเมนูแล้วนะพี่
แม่งชอบลืม โอเค ทีนี้ ลองใส่ไมโครเวฟดูครับ สองสามนาที ใส่มันเข้าไปแต่ละคนก็พลังไมโครเวฟก็ไม่เท่ากันนะครับก็ดูดูเอาก็แล้วกันว่าเมื่อไหร่มันดูไหม้เกรียมของพี่นี่จะอยู่ที่พันวัตต์นะครับแล้วก็ลองดูนั่นแหละเมื่อไหร่ที่มันเริ่มออกสีน้ำตาลปั๊บเราก็กลับมันแล้วก็กลับมันจบ โอเคครับด้วยการที่เราใช้น้ำมันน้อยมันก็จะไม่ค่อยกรอบนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่เพิ่ม ปรุงรสตามอัธยาศัยนะครับของพี่ก็จะเป็นแค่เกลือนิดนึงแล้วก็พาปริก้าหน่อยนึงการโรยพวกผงพวกนี้จะช่วยช่วยทำให้มันดูดน้ำจากตัวมันฝรั่งเมื่อกี้เข้าไปประมาณสักเกือบเกือบสามทีแล้วนี่เราก็เอามาเปลี่ยนด้านเราเห็นแล้วเรามันเริ่มแห้งลงแห้งลง อีกสักพักเดี๋ยวก็จะเริ่มเกรียมแล้ว แล้วก็จะเริ่มกรอบ กลับด้านแล้วก็ใส่ต่อไปอีกนะครับ สักสองสามนาที เชื่อพี่ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ซื้อแดกเถอะ เหนื่อยชิบหาย นะ นี่ potato chip แบบ clean clean แล้วลองดูว่ากรอบไม่กรอบเดี๋ยวลองให้เตือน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  หนักเค็มไปนิดนึงเมื่อกี้ เนี่ยถุงเนี่ย น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบกรัมเจ็ดร้อยห้าสิบแคลอรี่ถ้าพี่เอามันฝรั่งหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมมาทำแบบนี้พี่ว่าน่าจะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยแคลอรี่ต่ำกว่ากันเกินสามเท่า fat เรียกว่าน่าจะนับเกือบศูนย์เลยนะครับเรียกศูนย์ดีกว่าไปไปแค่นั้นเองที่เหลือนี่ก็เป็นคาร์โบไฮเดรตดีๆนั่ง dip เล่นหรือกินเล่นๆกับเพื่อนๆดูหนังได้ กรอบ อร่อยแม่งใช้เตาอบใช้กับไมโครเวฟครับ ขายของก่อนขายของก่อนขายของ แม่งเฮ้ย ร้านก็แม่งให้กูมาโปรโมทจังเลย ผมก็เซ็ตมาด้วยเฮียเฮียเซ็ตใหม่ นี่ครับผมก็วิธีการทำอาหารของเราเนี่ยหลักสูตรทั้งหมดนะครับก็เป็นวิธีเดียวกันกับที่เราทำ djpoom เมนูเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะลองทำเนี่ยทำกินเล่นเลยใครขี้เกียจลองและอยากจะลองดูว่ามันได้ผลจริงๆไหมพี่บอกเลยครับว่าอาหาร lean lean ของเราเนี่ยมันอานุภาพการลดน้ำหนักไม่แพ้วิธีการลดสิ่งใดในโลกนี้แล้วถ้าคุณลองกินแล้วคุณจะตกใจอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสามกิโลพี่ว่าเรื่องง่ายมากเลยไม่ได้ก็เอาตังค์คืนไปเลยส่วนตอนนี้ก็มีเครื่องดื่มใหม่นะครับ Zero Cal ก็คือดื่มไปเลยอยากดื่มเท่าไหร่ซัดเข้าไปยัดเข้าไปมันไม่มีแคลอรี่เลยนะครับแล้วก็วางขายแล้วตามลอสันใครที่มีเมนูอะไรเด็ดๆอยากจะให้ลองทำนะครับ challenge อยากจะให้ท้าทายส่งเข้ามาเลยคอมเมนต์พี่ก็อ่านทุกอันอยู่แล้วนะครับพยายามตอบแต่มันก็ตอบไม่ไหวนะครับแต่อ่านทุกอันส่งเข้ามา ฝากด้วยนะครับกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆวันนี้ลองเอาไปทำกันดูพี่ว่า work มาก มันฝรั่ง lean lean สไตล์ djpoom ครับ Zero Fat เลย ลาไปก่อนสวัสดีครับ